สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโต้นะครับผมอยู่กับผมตุลุคอฟแมนครับวันนี้เรามีเมนูพิเศษนะครับที่กำลังโด่งดังที่ต่างประเทศนะครับ มานำเสนอครับผมเมนูนี้มีชื่อว่า Coff-Cha ครับผม นะครับไม่คุ้นหูเลยใช่ไหมครับเมนูนี้จะเป็นเมนูร้อนนะครับเดี๋ยวเมนูเย็นจะเป็นคลิปถัดไปนะครับถ้าใครอยากชมเมนูเย็นแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับเอาแบบกระทืบไลค์รัวๆเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ Coff-Cha กันดีกว่านะครับตามชื่อเมนูเลยนะครับก็จะมีกาแฟนะครับคอฟแมนคั่วเข้มนะครับแล้วก็มัทฉะเป็นผงมัทฉะ 100% นั่นเองแล้วก็จะมีนมเย็นไป steam ให้ร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะเอานมร้อนมาเทใส่แก้วกาแฟร้อนนั่นเองไปดูวิธีทำครับเริ่มแรกนะครับเราจะใช้กาแฟอยู่ที่ 20 กรัมนะครับ กับกาแฟ double shot นะครับ เราจะใช้กาแฟ 20 กรัมนะครับ จากนั้นเราก็กด tamp ครับ ให้เท่ากันเลยนะครับ โอเคจากนั้นเรามา สกัดนะครับก่อนที่เราจะสกัดเราก็จะไล่น้ำประมาณสัก3วิการสกัดของเรานั้นเราจะใช้รีเซโต้นะครับเอสเปรสโซ่เราจะสกัดออกมาประมาณ20กรัมนะครับโอเคครับเริ่มเลย พอเราสกัดได้น้ำ20กรัมแล้วให้เราใส่ มัทฉะนะครับไปประมาณ1ช้อนชานะครับไม่พูนมากเดี๋ยวจะชั่งให้ดูแล้วกันว่ากี่กรัมปกติมันจะอยู่ประมาณ3กรัมนะ3กรัมพอดีนะครับก็ประมาณ2ก็ได้นะครับถ้าใครไม่ชอบเข้มแล้วกันนะคนให้เข้ากันนะฮะ เมนูนี้เราจะไม่ใส่หวานก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะทำให้เข้ากับ รสชาติของคนไทยนะครับเราจะใส่นมข้นหวานไปประมาณ1ช้อนชานะครับ เพื่อให้มันมีเนื้อสัมผัสความหวานนะครับน่าจะถูกปากคนไทยมากกว่า นะครับเมื่อคนละลายเรียบร้อยแล้วเราก็ steam แล้วก็เทได้เลยหรือใช้วิธีการตักฟองก็ได้นะครับแต่เราจะต้อง steam นมเย็นให้ร้อนนั่นเองวิธีการแรกเราจะไล่น้ำนะครับ 3วิ นะครับ ยกขึ้นมานะครับจุ่มในระดับผิวของตัวนมนะครับแล้วก็ steam ฉะนั้นการ steam นะครับเราจะเน้นความเนียนนะครับแล้วก็ความร้อนที่พอดีนะครับนมต้องเนียนวิงแบบนี้เลยอุณหภูมิอยู่ที่60ขึ้นไปนะครับไม่เกิน70องศา จากนั้นเราก็จะทำการเทนะครับระหว่างนมร้อนแล้วก็ตัวฟองนะครับที่แบบเป็นฟองไม่เยอะมากนะ ฟองแบบลาเต้นั่นเองเราก็เทเป็นลาเต้อาร์ตได้เลยลายกุหลาบแล้วกันนะ นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นลายวิงกุหลาบนะครับ เราก็จะเสิร์ฟแบบ เมนูร้อนทั่วไปเลยก็คือใส่จานรองนะฮะแล้วก็ ช้อนเอาไว้คนนะครับ ทิปเด็ดตาโต้นะครับผมทิปเด็ดตาโตก็จะเป็นในเรื่องของการ create เมนูใหม่ๆนะครับสำหรับเมนูนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะครับเอามาจากบาริสต้าต่างประเทศนะครับที่ไปเห็นใน IG มานะครับเมนูนี้มันน่าสนใจตรงที่เป็นมัทฉะกับกาแฟนั่นเองอันนี้คือเมนูร้อนนะครับแล้วก็ถ้าดั้งเดิมเขาจะไม่ใส่ความหวานนะแต่อันนี้เรา adapt ให้เข้ากับคนไทยนะครับถ้าใครไม่กินหวานก็ไม่ต้องใส่นมข้นแบบ original เดิมๆส่วน latte art หรือการเทเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถเสิร์ฟได้นะครับแต่ถ้าลูกค้าทำไม่ได้ก็คือให้ตัดฟองนมไปประมาณ3ช้อนนะครับแล้วก็นมร้อนเต็มแก้วนะครับเท่านั้นเองอย่าลืมติดตามพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับทาง Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามเมนูเย็นก็คอมเมนต์กันมาได้เยอะๆเลยจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการ create เมนูใหม่ๆขึ้นมานะครับยังไงก็พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ